สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้วันที่ 5 เม.ย. 2568 ครับ วันนี้เป็นโอกาสดีจะได้นำพาท่านผู้ชมที่เคารพมาชมวัดศรีโสดานะครับ วัดศรีโสดา ตั้งอยู่ที่ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ประเทศไทยนะครับผม วัดศรีโสดานี้เป็นวัดอารามหลวงนะครับผม วัดอารามหลวง วัดอารามหลวงก็คือวัดที่อยู่ในสังกัดของ เขาเรียกอะไรฮะ อยู่สังกัดในนามของสถาบันที่ทางหลวงหรือว่าสถาบันของในนามของสถาบันนะครับ เขาให้ความอุปถัมภ์ดูแลนะครับผม ก็ชื่อว่า จึงขึ้นชื่อว่าวัดอารามหลวงนะครับผม วันนี้จะนำพาท่านผู้ชมทั้งหลายมาชมดูบรรยากาศวัดศรีโสดานะครับ แล้วก็จะถือโอกาสในโอกาสนี้นำพาท่านมาดูบรรยากาศว่าวัดศรีโสดาพัฒนาเป็นอย่างไรแล้วนะครับ คือวันที่ 11 เม.ย. นี้ก็จะมีงานนะครับผม งานสมโภชหรือว่างานลำเปินหลวงนะครับผม ก็ข้าพเจ้าในนามของศิษย์เก่านะครับ ศิษย์เก่าสถาบันของวัดศรีโสดานี้นะครับ จึงมาขอโอกาส ขออนุญาตถ่ายภาพบันทึกนี้ไว้ให้กับพรรคพวกเพื่อนฝูงมิตรสหาย รวมทั้งศิษย์เก่าทั้งหลายที่เรียนจบจากวัดศรีโสดานี้ โดยส่วนมากแล้ววันนี้ให้โอกาสกับพี่น้องชนเผ่าชาติพันธุ์ทั้งหลายที่อยู่บนป่าบนเขา โดยเฉพาะทางภาคเหนือนี้ ลูกๆหลานๆ ชนชาติพันธุ์ทั้งหลายที่ขาดโอกาสหรือว่าไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปเรียนต่อในตัวเมืองนะครับ ก็จะมาบวชเป็นพระภิกษุสามเณร แล้วก็ได้มาจำพรรษาศึกษาที่วัดศรีโสดานี้ ข้าพเจ้าเป็นลูกศิษย์หนึ่งในของวัดศรีโสดาแห่งนี้นะครับ ก็ได้บวชเรียนและจำพรรษา แล้วก็เรียนศึกษาเล่าเรียนที่นี่ จบจากที่นี่นะครับผม ก็ทำให้ชีวิตของข้าพเจ้า มีการศึกษาและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ก็เพราะว่าวัดศรีโสดาแห่งนี้เป็นสถานที่ให้วิชาความรู้นะครับ แล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ตัวข้าพเจ้านะครับ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาจนทุกวันนี้ ก็เพราะก็คือวัดศรีโสดานะครับผม วันนี้ครับ ข้าพเจ้าจากวัดศรีโสดานี้มาแล้วเมื่อปี 2529 นะครับ ข้าพเจ้าบวชในนามของสามเณรฉลองกรุงเทพ กรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีนะครับ แล้วก็ศึกษาเล่าเรียน 200 ปีก็คือปี 2525 นะครับ แล้วก็ข้าพเจ้าก็จบการศึกษาเมื่อปี 2529 นะครับ ก็บวชได้ 4 พรรษานะครับผม จบจากปี 29 หรือว่าปี 30 มาแล้วเนี่ยฮะ จนปัจจุบันนี้แล้วก็คือ โอ้ กี่ปีแล้วครับ เกือบ 40 ปีแล้วนะครับผม ก็นานมากแล้วนะครับ นานมากแล้วนะครับ ก็ข้าพเจ้าจะขอนำเกร็ดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของวัดศรีโสดาแห่งนี้ นำมาฝากให้กับมวลลูกศิษย์ทั้งหลาย ศิษย์เก่าทั้งหลาย ได้ บางคนก็เรียนจบไปแล้ว ก็ไม่มีโอกาสที่จะมาเยี่ยมเยือนอีกเลย เพราะบางคนก็อยู่ต่างจังหวัดไกลๆ นะครับผม ก็ไม่มีโอกาสมาอีกเลย เผื่อศิษย์เก่าทั้งหลายที่มีโอกาสได้เห็นในสื่อของช่อง YouTube ข้าพเจ้านี้จะได้ดูการเปลี่ยนแปลงว่าวัดศรีโสดาพัฒนาเป็นไปอย่างไรแล้วนะครับผม บันไดนี้ ตรงนี้นะครับ บันไดหน้าตรงนี้เพิ่งสร้างใหม่นะครับ ที่กำลังจะฉลองก็คือบันไดนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือตรงทางเดินเมื่อสมัยที่รุ่นราวคราวเดียวกับข้าพเจ้าได้เป็นทางเท้าเดิน เป็นป่า เป็นพงหญ้านะครับ แล้วก็เดินมาลงมาเพื่อบิณฑบาตนะครับ ก็ปัจจุบันนี้สร้างเป็นสะพาน เขาเรียกว่าสะพาน พญานาคแล้วนะครับ สวยมากเลยครับผม สวยจริงๆครับ อันนี้คือ ย้อน ดูย้อนหลังมาทาง ตีนบันไดนะครับผม ตรงซุ้มไม้เขียวๆนี่ก็คือ อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับผม อันนี้คือตรง ที่มีภาพสุนัข นอน เรี่ยราดนี้ก็คือสมัย ที่ข้าพเจ้า กับพรรคพวกได้บวชเรียนที่นี่ ก็จะมีการเอารองเท้ามาถอดไว้ตรงนี้ แล้วก็เดินไปบิณฑบาตนะครับ กลับมาก็หารองเท้าไม่เจอก็มีนะครับผม อันนี้คือ บรรยายเกี่ยวกับเรื่อง บรรยากาศเก่าๆให้ฟังนะครับผม เดี๋ยวนี้พัฒนาเปลี่ยนแปลงไป มากเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น อาคาร เรียนนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออาคารอะไรนะ เดี๋ยวข้าพเจ้าต้องไปดู ตรงหน้าอีกทีหนึ่งว่า ชื่ออาคารอะไรนะครับผม ตรงนี้เมื่อแต่ก่อนกับจะเป็น โรงอาหารนะครับหลังคาสีแดงนี่คือ โรงอาหารนะครับผม ที่ทางวัดจัดเวรให้สามเณร หรือพวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้มาประกอบอาหารนะครับ สับเปลี่ยนเวรกันทำนะครับผม อันนี้คืออาคาร เรียนนะอันนี้ คืออาคารเรียน เริ่มแรกของวัดศรีโสดาก็คืออาคารนี้นะครับ เมื่อก่อนเป็นอาคารที่ สร้างไม่เสร็จนะครับแล้วก็โทรมๆในยุคของพวกข้าพเจ้าก็ได้มา ช่วยกัน พัฒนาและทำหลายสิ่งหลายอย่าง รวมทั้งสนามนี้ นี่นะครับ นี่คือสนามเก่าๆที่เมื่อก่อนพวกข้าพเจ้า เป็นลูกศิษย์นะครับแล้วก็ได้ใช้แรงงานขุด เมื่อก่อนตรงนี้ ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับเมื่อก่อนเป็น ป่านะครับเป็นป่าไม้เหียง เต็มไปด้วยต้นไม้เหียงนะครับแล้วก็ มาขุดนะครับแล้วก็ตอนหลังเขาก็ มีการ ใช้แทรกเตอร์มา เกลี่ยให้มัน ปรับให้มัน ราบแล้วก็เลยสวยสมบูรณ์แบบอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ อันนี้คือ อาคารสมเด็จ พระบรมราชินีนาถนะครับผมนี่ครับ อาคารสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับผม อันนี้คืออาคารที่ ใช้สำหรับ ศึกษาเล่าเรียนนะครับ ก็ทำให้มี ผู้ประสบความสำเร็จและสำเร็จการศึกษา จากโรงเรียนวัดศรีโสดาแห่งนี้ โดยเฉพาะทางตอนเหนือตอนบนนี้ สำเร็จจาก วัดศรีโสดาแห่งนี้ไปเป็นจำนวนมากนะครับผม ทำให้ มีคุณภาพชีวิตการศึกษา ดีขึ้นมากนะครับผมทำให้มี ดวงตาแสงสว่าง ในชีวิตมากขึ้นนะครับผม อันนี้นะครับอันนี้ก็ เป็นอาคารที่สร้างใหม่นะครับผม อาคารที่สร้างใหม่เมื่อก่อน ยุคสมัยข้าพเจ้าเนี่ยยังไม่มีนะครับผม เมื่อแต่ก่อนเลยข้างๆหลังอาคารนี้ เขาจะเรียกว่ากุฏิสองนะครับผม กุฏิสองจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่จะเป็นหอระฆังนะครับผม หอระฆังที่ใหญ่มากแล้วก็สูงสวยด้วยครับ เมื่อแต่ก่อนนะครับ ยุคสมัยที่ข้าพเจ้าเรียนนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นลาน ว่างเปล่าหรือว่า ตรง เขาเรียกว่าอะไรตรงมุมเปิดสวิตช์ ไฟฟ้านี่นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าตรงนี้จะเป็น ศาลา พระสังฆจายนะครับผม แต่ตอนหลังนี้ทางวัดได้รื้อแล้วก็ เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็เลย สภาพก็เลยเปลี่ยนไปมากนะครับเมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเรียกว่าศาลาพระสังกัจจายนะครับจะมี พระพุทธรูปพระสังกัจจาย องค์ใหญ่ๆ นั่งอยู่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผมแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงที่ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยครับผม อันนี้เป็นศาลาสวดมนต์นะครับศาลาสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็น หลังใหญ่ๆตรงนี้นะครับผม ปัจจุบันนี้ก็ หลายยุคหลังๆนี้ทางวัดก็ มีการ ซ่อมสร้างใหม่นะครับ รื้อแล้วก็สร้างใหม่หลัง สวยงามและอลังการมากครับผม นี่คือพระวิหารครับ พระวิหารที่ตอนหลัง หลังจากที่พวกข้าพเจ้าได้สำเร็จการศึกษามาแล้วนะครับ ทางวัดก็ได้รื้อแล้วก็สร้างใหม่นะครับผม ก็เป็นพระวิหารที่สวยแล้วก็ใหญ่มากครับผม เนี่ยครับ เมื่อก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือศาลาพระสังกัจจายน์จะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผม ปัจจุบันนี้ไม่เหลือแล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่เห็นเป็นของดั้งเดิมไปแล้วนะครับ เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์และตามความเจริญนะครับ ตามการศึกษาไปนะครับผม นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบันทึกภาพสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ